อ่ะสวัสดีครับ ตีกระสูบครับมื้อนี้บ่ได้มาดนนะอ่างนี่คลิปก็บ่ค่อยได้ลงแม่นบ่ได้ออกไม้ได้บ่ได้ลงนี่บ่มานปรากฏสองทริปครับแห้วและแห้วอีหลีบ่ได้พอโตตกหน้าดินก็สองทริปแห้วอีกมาครับมื้อนี้กระสูบสิแห้วบ่คันแห้วก็บ่ได้เบิ่งคลิปคันบ่เห็นคลิปแสดงว่าแห้วลุยครับหาตัวยากครับตั้งแต่น้ำขึ้นอ่างนี่ตั้งแต่ฝนตกมื้อนี้น้ำมันหลายหาตัวบ่ค่อยได้เป็นน้ำน้ำมันกว้างหรือใดบุนี่เงียบกริบสนหยังสนตายแต่แหนเอ้าโดนครับโดนโดนแล้วโดนแล้วมาแล้วหมดซ้ำ อยู่บ่นี่ อยู่เว้ย มาแล้ว แต้มแรก ครับ สุบจิ๋ว ใส่ทอดกรอบเด้ใส่นี่ บ้า บ่เคยได้ตัวเดียวนะในนี้ มีแต่แหนเป็นตาปลาอยู่กะด้อ เอ้า ใกล้ๆ ครับ โดนไกลๆเลย ตัวคือน้อยแท้ล่ะ ไปบักหำ รอบหน้าจั่งว่ากัน นี่ นี่ โดน โดน นี่ มาแล้ว ตีเหลี่ยมนี่บ่จั่งสิถูก ครับ ใส่โอเคอยู่ครับ โอ้ย สภาพ ยังใหญ่ เบิ่งนะครับ จั่งซี้ก็กัดถืก จังคัก แล้วมึงตีล่ะ โอ้ โอ้ โดนฮะ โดน โดน โดนฮะ มีใส่บ่ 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 หรือว่ามุดแหน อืม อืม มาแล้ว เรียบร้อยครับ สวยตัวนี้ ยังเอาอาจารย์ เออเออเออ บ่ใหญ่ครับ แต่ว่าใสสวยส่ำนี้ ยังยังยังนี่ยังบ่ใหญ่ ยังไม่ใช่บอส เบรกก็บ่ได้หวานเดะล่ะ คันมันอ่อนวะ กำลังเล่นมันเลยส่ำนี้ ตัวเดียวนี่ติ อื้อหือ โดนนะ ตัวน้อย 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 น้อยก็น้อยเกิน บ่เอาดอก ไป น้อยโพด ไป ปล่อยตัวน้อยไปสองตัวเลยเดะ ตัวใหญ่มันบ่มากัดเนี่ย ถือว่าแลกกัน เอ้า เอ้ย สวยใส่เนี่ย โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ เก็บได้แต้มส่ำนี้ อืม โดนครับ โดน เรียบร้อย ครับ สวยละใส่นี่ อืม <laughs> งัดลอย ครับ ปล่อยครับปล่อย หน่อยโพด มันบ่เจ็บปากแห้งดอก ไป จุ๋ม <laughs> อืมปล่อยหน่อยสาไปเด้ ใส่โล่ต้องมาแล้ว แลกกัน จักมันเป็นไสเบิด ครับ อืม ไปครับ หมายสุดท้าย โอ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ยมาแล้ว ออกเลยยังเอ้ย ออกมาเวลา มาแล้วครับ หลุดมาแล้ว เอ้ย ปลายะ ใส่สวยครับ สวยเลยใส่นี่ อู้สิหลุดแล้ว เหลือหน่อยเดียว อย่านะ นี่ครับ ฟุบจุด สวยเลยใส่นี่ เกือบปุดวะ เขาเนี้ย อืมอืม อืมอืมอืม อยู่ อยู่ อีกหนึ่งครับ สวย อู้ฝนตก ถอยครับ กลับบ้าน ฝนมาแล้ว ก็ฝ่าสรุปคลิปก่อน <laughs> ว่าตกแล้วว่าตกแล้ว เนี่ยครับ ผลงานของเราในมื้อนี้ ปิดคลิปบ่ทันว่างั้น ฝนมาแฮงโพด เปียกครับทริปนี้ เหยื่อที่ใส่ครับเหลื่อม คันกะ คันวีแวดแอน เบส สามหก โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ชำแหละ ชำแหละก่อน เมนูก็น่าสินึ่งแล้วครับมื้อนี้ โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ